อาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนในเขตเทศบาลนครแม่สอด ประชุมเตรียมการลงพื้นที่พ่นสารเคมีกำจัดยุง ยี่สิบ ชุมชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
ที่ศาลาวัดบุญยวาสและศาลาวัดดอนชัย เขตเทศบาลนครแม่สอด ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายให้ นายธีรยุทธ์ฉันติกุลรองนายกเทศมนตรี สั่งการให้นายเฉลิมเกียรติปัญญาสว่างผู้อำนวยการกองสาธารณสุข และสิ่งแวดล้อม จัดเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่น พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนหรืออสมยี่สิบชุมชน ประชุมเตรียมการลงพื้นที่พ่นสารเคมีกำจัดยุง ยี่สิบ ชุมชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีกำหนดการดังนี้ วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนช่วงเช้าที่ชุมชนแม่สอดวิลล่า และช่วงบ่ายชุมชนบ้านเหนือสามัคคี วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนช่วงเช้า ชุมชนร่วมแรงและช่วงบ่ายชุมชนสันต้นปิน วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ช่วงเช้าชุมชนดอนชัยและช่วงบ่าย ชุมชนปู่แดง วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนช่วงเช้า ชุมชนมณีไพรสนและช่วงบ่ายชุมชนจอกจอสามัคคี วันที่ สามสิบ มิถุนายนช่วงเช้าชุมชนชุมพลพัฒนาและช่วงบ่ายชุมชนร่วมใจ ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ช่วงเช้าชุมชนบ้านทุ่ง และช่วงบ่ายชุมชนอินทรคีรี วันที่ สอง กรกฎาคมช่วงเช้า ชุมชนบัวคูณและช่วงบ่ายชุมชนประชารักษ์ วันที่ สาม กรกฎาคม ช่วงเช้าที่ชุมชนวัดหลวง ในวันที่ แปด กรกฎาคมช่วงเช้า ชุมชนอิสลาม วันที่ เก้า กรกฎาคมช่วงเช้าชุมชนตาลเดี่ยวและช่วงบ่ายชุมชนสักทอง และในวันที่ สิบ กรกฎาคม ช่วงเช้าชุมชนสองแควหนึ่งและช่วงบ่ายชุมชนสองแควสอง จึงขอให้ประชาชนที่พำนักพักอาศัยในเขตเทศบาลนครแม่สอด โปรดเตรียมความพร้อมในการลงพื้นที่พ่นสารเคมีกำจัดยุง ยี่สิบ ชุมชนดังกล่าว